สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่ผมว่าหลายคนน่าจะเคยได้ยิน หรืออาจจะกำลังสนใจอยู่เลย ก็คือเรื่องโปรตีนเชคนี่แหละครับ เรามีข้อมูลดีๆจาก Nutrilite Thailand นะครับ ที่เขาให้รายละเอียดไว้ค่อนข้างเยอะเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันดูว่า เอ๊ะ โปรตีนเชคจริง ๆ มันคืออะไรกันแน่ มีกี่แบบกัน แล้วประโยชน์ล่ะ มีจริงไหม ใครเหมาะ ใครไม่เหมาะ ต้องกินตอนไหนปริมาณเท่าไหร่ดี แล้วมีอะไรต้องระวังไหม
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่ฮิตกันมากจริงๆ โปรตีนเชคเนี่ยกลายเป็นเหมือนส่วนหนึ่งของไลฟ์สไตล์คนยุคนี้ไปแล้วเนาะ การที่เราจะมาทำความเข้าใจข้อมูลจริง ๆ จังๆ เนี่ย ก็จะช่วยให้เราเลือกใช้ประโยชน์จากมันได้เต็มที่ค่ะ แล้วก็เลี่ยงข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ด้วย
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับคำถามแรกเลย ง่าย ๆ เลย โปรตีนเชคจริง ๆ แล้วมันคืออะไรครับ มันเหมือนนมผงหรืออาหารผงอะไรแบบนั้นหรือเปล่า
ก็มองแบบนั้นได้ส่วนหนึ่งค่ะ แต่ว่ามันคือเครื่องดื่มที่เน้นโปรตีนแบบเข้มข้นข้นๆเลยเป็นหลักนะคะทำมาจากผงโปรตีนที่เขาสกัดมาจากหลายแหล่งเลยทั้งจากสัตว์ อย่างเช่นไข่หรือนมวัวที่เราคุ้นเคยกันดี หรืออาจจะมาจากพืชก็ได้ค่ะ อย่างถั่วเหลือง ถั่วลันเตา หรือแม้แต่ข้าวกล้องก็มีนะ ซึ่งผงพวกนี้เขาออกแบบมาให้ชงง่ายๆค่ะ จะชงกับน้ำเปล่า นม หรือบางคนก็เอาไปปั่นรวมกับผลไม้ทำเป็นสมูทตี้ไปเลยก็ได้ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มันไม่ใช่แค่โปรตีนเพียวๆนะ ส่วนใหญ่เขาก็จะมีการเติมรสชาติ เติมกลิ่น หรือใส่สารให้ความหวานนิดหน่อยให้มันดื่มง่ายขึ้นอร่อยขึ้น บางยี่ห้อก็อาจจะเสริมพวกวิตามินแร่ธาตุอื่นๆ เข้าไปด้วยค่ะ เพิ่มคุณค่าทางอาหารเข้าไปอีก
ฟังดูสะดวกดีจังครับ แต่มีคำถามนิดนึง คือปกติเนี่ย อาหารที่เรากินกินกันทุกวัน โปรตีนมันไม่พออยู่แล้วเหรอครับทำไมเราถึงต้องมีของแบบนี้มาเสริมอีก
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ จริงๆ แล้วนะคะ ถ้าเราทานอาหารทั่วๆ ไปเนี่ยแหละค่ะ ให้มันหลากหลายครบ 5 หมู่ในปริมาณที่มันพอเหมาะพอดี ร่างกายเราส่วนใหญ่ก็จะได้รับโปรตีนเพียงพอต่อความต้องการพื้นฐานในแต่ละวันอยู่แล้วค่ะ แต่ทีนี้มันจะมีบางกลุ่มคนนะคะที่เขามีความต้องการโปรตีนสูงกว่าปกติ หรืออาจจะมีข้อจำกัดบางอย่างในชีวิตประจำวัน อย่างเช่น กลุ่มคนที่ออกกำลังกายหนักๆเลย หรือนักกีฬาอาชีพ พวกเนี้ยเขาต้องการโปรตีนเยอะขึ้น เพื่อไปซ่อมแซมแล้วก็สร้างกล้ามเนื้อที่เขาใช้งานไปเยอะๆนะคะ หรืออย่างคนที่กำลังคุมน้ำหนักอยู่ การได้รับโปรตีนสูงๆ มันก็จะช่วยให้อิ่มนานขึ้นไงคะ หรือแม้แต่คนที่แบบชีวิตเร่งรีบมากๆเลย ไม่มีเวลาเตรียมอาหารดีๆ ทานจริง ๆ หรือจะเป็นผู้สูงอายุบางท่านที่อาจจะเริ่มทานอาหารได้น้อยลง เบื่ออาหารง่ายขึ้น การดื่มโปรตีนเชคก็เลยเข้ามาเป็นทางเลือกค่ะ ตอบโจทย์เรื่องความสะดวก แล้วก็ช่วยให้มั่นใจได้ว่า เออ เราได้รับโปรตีนในปริมาณที่ร่างกายต้องการจริง ๆ นะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือมันเหมือนเป็นเครื่องมือช่วยสำหรับคนที่ต้องการโปรตีนมากกว่าคนทั่วไป หรือว่ามีข้อจำกัดเรื่องเวลาเรื่องการกินอะไรแบบนี้ ทีนี้เห็นในตลาดมันมีหลายแบบมากๆเลยใช่ไหมครับ ในข้อมูลของเราเนี่ยเขาแบ่งประเภทมันไว้ยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ มีเยอะมากจริงๆ แต่ถ้าแบ่งตามแหล่งที่มาหลักๆ เลยนะคะ ตามข้อมูลที่เราดูมาเนี่ย จะแบ่งได้เป็น 2 ประเภทใหญ่ ๆ ค่ะ ประเภทแรกนะคะ ก็คือโปรตีนเชคจากพืช หรือ plant based โปรตีนเชคนั่นแหละค่ะ จุดเด่นสำคัญเลยคือ มันไม่มีไขมัน แล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอลเลย อันนี้สกัดมาจากพืชที่โปรตีนสูงๆ ทั้งหลาย เช่น ถั่วเหลือง ถั่วลันเตา ถั่วลูกไก่ อัลมอนด์ เมล็ดฟักทองข้าวกล้อง หรือที่น่าสนใจนะคะ มีจากเห็ดด้วย หรือแม้กระทั่งกัญชงก็มีค่ะเดี๋ยวนี้
โอ้โห เห็ดกับกัญชงนี่ก็เอามาทำได้ด้วยเหรอครับ เพิ่งเคยได้ยินเลย ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่
ใช่ค่ะ เป็นแหล่งโปรตีนทางเลือกใหม่ ๆ ที่น่าสนใจมาก โปรตีนจากพืชแบบนี้นะคะ ก็เป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลยสำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อสัตว์ หรือกลุ่มวีแกนไปเลย ข้อดีอีกอย่างก็คือ มันมักจะย่อยง่าย ดูดซึมง่ายกว่า มีวิตามิน กรดอะมิโนบางตัว แล้วก็มีใยอาหารด้วย ช่วยเรื่องขับถ่ายได้อีกทางค่ะ แต่ว่ามีข้อสังเกตเล็กน้อยนะคะ จากข้อมูลคือ โปรตีนที่มาจากพืชชนิดเดี่ยวๆเนี่ย ส่วนใหญ่มักจะมีสิ่งที่เรียกว่ากรดอะมิโนจำเป็นไม่ครบทุกตัว ซึ่งร่างกายเราเนี่ยต้องการกรดอะมิโนจำเป็นให้ครบนะคะ เพื่อการทำงานที่สมบูรณ์ ดังนั้นข้อมูลเขาก็เลยแนะนำว่าควรจะเลือกชนิดที่เป็นสูตรผสมผสาน คือเอาโปรตีนจากพืชหลาย ๆ แหล่งมาผสมรวมกัน อย่างเช่น เอาถั่วเหลือง ถั่วลันเตา แล้วก็ข้าวสาลีมา mix กัน เพื่อให้ได้กรดอะมิโนจำเป็นที่มันครบถ้วนมากขึ้นค่ะ
อ๋อ หมายความว่าถ้าจะเลือกกินโปรตีนจากพืช ก็อาจจะต้องดูละเอียดนิดหนึ่งว่า เขาผสมผสานกันมาดีพอให้เราได้กรดอะมิโนครบถ้วนหรือเปล่า ใช่ไหมครับ แล้วอีกประเภทล่ะครับ คืออะไร
ถูกต้องเลยค่ะ ต้องใส่ใจตรงนี้หน่อย ส่วนประเภทที่ 2 ก็คือโปรตีนเชคจากสัตว์ หรือ Animal Based Protein Shake อันนี้ส่วนใหญ่ก็จะทำมาจากไข่ หรือไม่ก็ผลิตภัณฑ์จากนมวัว ที่เราน่าจะคุ้นเคยกันดีที่สุดก็คือเวย์โปรตีนนั่นเองค่ะ ซึ่งจริง ๆ แล้วมันก็คือโปรตีนที่เขาสกัดมาจากนมวัวนี่แหละ โดยแยกไขมันกับคาร์โบไฮเดรตหรือน้ำตาลแลคโตสออกไปทำให้ได้โปรตีนที่เข้มข้นขึ้นมา แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่มาจากนมเหมือนกัน คือเคซีนค่ะ อันนี้เป็นโปรตีนหลักในนมวัวเลยนะ ที่ทำให้นมมันมีสีขาวขุ่นนะคะ ทั้งเวย์และเคซีนเนี่ยมีข้อดีคือ เขามีกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วนสมบูรณ์ในตัวเองเลย ไม่ต้องไปผสมอะไรเพิ่ม
แล้วเจ้าเวย์กับคาซีนเนี่ย มันต่างกันยังไงครับ นอกจากชื่อเรียก
จุดต่างสำคัญเลยนะคะ ที่ข้อมูลเขาชี้ให้เห็นคือเรื่องของความเร็วในการดูดซึมค่ะ เวย์โปรตีนเนี่ยจะย่อยแล้วก็ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้เร็วกว่า เหมาะมากๆกับช่วงหลังออกกำลังกาย ที่ร่างกายเราต้องการโปรตีนแบบด่วนๆ ไปซ่อมแซมกล้ามเนื้อ ส่วนเคซีนจะตรงกันข้ามค่ะ คือจะย่อยและดูดซึมช้ากว่า เหมือนค่อยๆ ปล่อยโปรตีนออกมาเรื่อยๆทำให้เหมาะกับการกินช่วงก่อนนอนมากกว่า เพื่อให้ร่างกายมีโปรตีนไปหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อตลอดทั้งคืนที่เราหลับค่ะ
อ๋อ มีความต่างในการใช้งานด้วย แบบนี้นี่เอง น่าสนใจครับ ทีนี้มาถึงเรื่องสำคัญมากๆเลย ประโยชน์ของมัน นอกจากเรื่องสะดวก ให้โปรตีนสูงที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย มีอะไรที่มันโดดเด่นมากๆอีกบ้างครับ
สนใจหลายด้านเลยค่ะ ที่ข้อมูลเขาเน้นๆเลยนะ อย่างแรกสุดคือช่วยเรื่องการคุมน้ำหนักค่ะ อันนี้มีงานวิจัยรองรับจริงจังเลยนะคะ เขาไปศึกษาในคนจำนวนเยอะมากเป็นพันคนเลยนะ เกือบเกือบ1,079 คนทำนานประมาณ 10-12 สัปดาห์ เขาพบว่าการได้รับโปรตีนสูงๆเนี่ยช่วยให้เรารู้สึกอิ่มนานขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ พออิ่มนานมันก็ช่วยลดความอยากอาหารจุกจิก ระหว่างวันได้ดีมากๆ ซึ่งอันเนี้ยเป็นผลดีโดยตรงกับคนที่กำลังพยายามลดน้ำหนัก หรือคุมน้ำหนักอยู่ หรือคนที่มีภาวะน้ำหนักเกินนะคะ นอกเหนือจากเรื่องอิ่มนานนะคะ โปรตีนยังสัมพันธ์กับการช่วยลดไขมัน โดยเฉพาะไขมันแถวๆหน้าท้อง แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือช่วยรักษามวลร่างกายไร้ไขมัน หรือที่เขาเรียกว่า fat free mass FFM เอาไว้ได้ แม้ว่าเราจะกำลังลดไขมันในร่างกายลงไปก็ตามค่ะ
ขอแทรกนิดนึงครับไอ้เจ้า FFM หรือมวลร่างกายไร้ไขมันเนี่ย มันคืออะไร พอจะขยายความให้เห็นภาพง่ายๆหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ FFM เนี่ยถ้าพูดให้ง่ายที่สุดเลยนะ ก็คือน้ำหนักตัวเราทั้งหมดนี่แหละค่ะ หักลบเอาส่วนที่เป็นไขมันออกไป ที่เหลือทั้งหมดนั่นแหละคือ FFM ซึ่งมันก็ประกอบไปด้วยกล้ามเนื้อกระดูก อวัยวะภายในต่างๆ แล้วก็น้ำในร่างกายเรา การที่เราพยายามรักษาส่วนนี้ไว้ให้ได้เยอะๆ โดยเฉพาะมวลกล้ามเนื้อเนี่ยมันสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะกล้ามเนื้อเหมือนเป็นเตาเผาพลังงานหลักของร่างกายเราเลย ยิ่งมีกล้ามเนื้อมาก ระบบเผาผลาญเราก็จะทำงานได้ดีขึ้น โปรตีนก็เลยมีส่วนช่วยสนับสนุนการเผาผลาญแคลอรี่ให้มากขึ้นได้ แม้กระทั่งตอนที่เรานั่งนั่งนอนนอนๆไม่ได้ออกแรงอะไรมากเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือนอกจากช่วยคุมหิวแล้ว ยังช่วยรักษาเตาเผาพลังงานในตัวเราไว้ด้วย แม้จะอยู่ในช่วงลดไขมันอยู่ก็ตาม
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย แต่ก็ต้องเน้นย้ำเหมือนกันนะคะว่า ข้อมูลเขาก็บอกชัดเจนว่าการดื่มโปรตีนเชคเพื่อจะลดน้ำหนักเนี่ย มันจะได้ผลดีที่สุดก็ต่อเมื่อเราทำควบคู่ไปกับการออกกำลังกายสม่ำเสมอ แล้วก็การควบคุมอาหารโดยรวมด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าดื่มเชคอย่างเดียวแล้วน้ำหนักจะลดฮวบฮาบได้เลย
ชัดเจนครับ ต้องทำควบคู่กันไป และนอกจากเรื่องน้ำหนักล่ะครับ มีประโยชน์ด้านอื่นอีกไหมครับที่น่าสนใจ
มีค่ะ ทาง Nutrilite เขาสรุปประโยชน์ด้านอื่น ๆ มาเป็นตัวย่อให้จำง่าย ๆ ด้วยนะคะ ว่า BEST ค่ะ B ตัวแรกนะคะมาจาก breakfast หรือมื้อเช้าค่ะ เขาบอกว่าการเริ่มต้นวันด้วยโปรตีนเชคเนี่ยแทนที่เราจะไปกินมื้อเช้าที่เน้นแต่คาร์โบไฮเดรตสูง ๆ อย่างเดียว เช่น ขนมปังขาวเยอะ ๆ ข้าวเหนียวหมูปิ้งอะไรแบบนั้น มันจะช่วยกระตุ้นการหลั่งสารในสมองที่ชื่อโดปามีนค่ะ ซึ่งเจ้าโดปามีนเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกกระฉับกระเฉง ตื่นตัว มีสมาธิ พร้อมจะทำงาน ต่างจากการกินคาร์โบไฮเดรตเยอะๆ ในตอนเช้า ที่อาจจะไปกระตุ้นสารอีกตัวคือเซโรโทนิน ซึ่งทำให้รู้สึกสงบผ่อนคลาย ซึ่งบางทีมันก็เลยกลายเป็นง่วงนอนได้ง่ายกว่าในช่วงเช้านะคะ
อ๋อ มีผลกับสารในสมองเราโดยตรงเลยเหรอครับเนี่ย น่าสนใจมาก ไม่ใช่แค่เรื่องอิ่มท้องอย่างเดียว
ใช่ค่ะ มันเชื่อมโยงไปถึงความรู้สึกตื่นตัวของเราได้ด้วย ต่อมานะคะ E ก็คือ energy หรือพลังงานนั่นเอง โปรตีนเนี่ยเป็นสารอาหารหลักเลยที่ร่างกายเอาไปใช้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อหลังจากที่เราใช้งานหนักๆไป แล้วมันยังสามารถเปลี่ยนเป็นน้ำตาลเพื่อเป็นพลังงานให้กับกล้ามเนื้อได้ด้วยนะคะ การที่เรามีโปรตีนเพียงพอ มันก็เลยช่วยลดอาการอ่อนเพลีย ความรู้สึกล้าๆหลังทำงานหนักหรือหลังออกกำลังกายได้ดี อันนี้ก็เหมาะมากกับทั้งนักกีฬา คนทำงานที่ต้องใช้แรงเยอะ หรือแม้แต่ผู้สูงอายุที่ต้องการพลังงานในการทำกิจกรรมต่างๆ ในแต่ละวันค่ะ ต่อไป S ค่ะ คือ skin and hair หรือผิวและผม อันนี้หลายคนอาจจะนึกไม่ถึงนะคะ แต่ข้อมูลเขาชี้เลยว่าการที่เราขาดโปรตีนเนี่ย มันส่งผลเสียต่อสุขภาพผิวหนังกับเส้นผมได้ชัดเจนเลยนะ อย่างเช่น อาจจะทำให้ผมร่วง ผมบางลง หรือสีผมดูจางๆ ลงได้ ผิวหนังก็อาจจะแห้งลอกเป็นขุยๆ เล็บก็อาจจะเปราะบางหรือนูนเป็นเส้นๆ ขึ้นมา การที่เราได้รับโปรตีนอย่างเพียงพอ ก็เลยจำเป็นต่อการบำรุงเส้นผม เล็บให้แข็งแรง แล้วยังช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ชั้นผิวหนังเราด้วยทำให้ผิวดูชุ่มชื่น สุขภาพดีขึ้นได้ค่ะ
โห เรื่องผิวกับผมนี่ ฟังดูเหมือนจะไกลตัวนะครับ แต่จริง ๆ มันเกี่ยวข้องกันโดยตรงเลยนะเนี่ย
เกี่ยวข้องมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าเซลล์ผิวหนัง เส้นผม หรือเล็บเราเนี่ย มันก็สร้างมาจากโปรตีนเป็นหลักเลย สุดท้ายค่ะ B คือ total cells หรือเซลล์ทั่วร่างกาย เราต้องเข้าใจก่อนว่าเซลล์ต่างๆ ในร่างกายเราเนี่ย มันมีการเสื่อมสภาพแล้วก็ตายไปตามวงจรชีวิตของมันตลอดเวลานะคะ ร่างกายเราก็เลยต้องการโปรตีน ซึ่งมันเหมือนเป็นวัตถุดิบสำคัญเลย ในการเอาไปสร้างกรดอะมิโน เพื่อจะนำไปใช้ซ่อมแซมเซลล์เก่าที่มันเสียหายไป แล้วก็สร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาทดแทนอย่างต่อเนื่อง ถ้าเราขาดโปรตีนไป กระบวนการซ่อมสร้างตรงนี้มันก็จะติดขัด ร่างกายก็จะฟื้นฟูตัวเองได้ไม่ดีเท่าที่ควรค่ะ
ฟังดูแล้ว B.E.S.T ที่ว่ามานี่ มันครอบคลุมตั้งแต่สมองเรา พลังงาน ไปจนถึงผิวผมแล้วก็เซลล์ทั่วร่างกายเลยนะครับ สรุปคือโปรตีนนี่มันสำคัญกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยจริง ๆ แล้วแบบนี้ใครบ้างครับ ที่จัดอยู่ในกลุ่มที่น่าจะได้ประโยชน์จากการดื่มโปรตีนเชคเป็นพิเศษเลย ตามข้อมูลที่เขาสรุปมา
ข้อมูลเขาระบุไว้ชัดเจนเลยค่ะ มีอยู่ 3 กลุ่มหลักๆ ที่น่าจะเหมาะแล้วก็ได้ประโยชน์เต็มที่เลยนะคะ กลุ่มแรกเลยคือมนุษย์ออฟฟิศค่ะ หรือคนทำงานทั่วไปอย่างเราๆเนี่ยแหละค่ะ คือหลายครั้งชีวิตมันเร่งรีบเนาะ ไม่มีเวลากินข้าวเช้าดีๆ หรือกินมื้อกลางวันก็ไม่ค่อยตรงเวลา บางทีมื้อเย็นกลับมาก็เหนื่อยเกินกว่าจะทำอะไรกินเยอะๆแล้ว การที่เรามีโปรตีนเชคติดออฟฟิศติดบ้านไว้เป็นทางเลือกเนี่ย มันก็ช่วยให้อิ่มท้องได้เร็ว ได้รับสารอาหารที่จำเป็น แล้วก็อย่างที่คุยกันไปตอนแรก มันช่วยให้รู้สึกสดชื่น กระปรี้กระเปร่ามีพลังงานพร้อมจะทำงานต่อได้ ไม่รู้สึกโหยระหว่างวันค่ะ กลุ่มที่ 2 คือชาวฟิตเนส หรือคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำค่ะ อันนี้ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วเนอะ กลุ่มนี้เขาใช้กล้ามเนื้อเยอะ ต้องการโปรตีนสูงอยู่แล้วเพื่อไปซ่อมแซม เสริมสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรง แล้วก็ฟื้นสู่ร่างกายหลังการออกกำลังกายด้วย นอกจากนี้โปรตีนเชคก็ยังช่วยเรื่องความอิ่ม การควบคุมอาหาร แล้วก็สนับสนุนระบบเผาผลาญ ซึ่งมันก็สำคัญต่อเป้าหมายการออกกำลังกายของเขามากๆค่ะ เรียกว่า ภาวะกล้ามเนื้อน้อย หรือ sarcopenia ซึ่งมันคือการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อไปตามธรรมชาติเมื่ออายุมากขึ้นค่ะทำให้ร่างกายอ่อนแอลง เสี่ยงต่อการหกล้มได้ง่ายขึ้น หรือบางท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องการเคี้ยว การย่อยหรือเบื่ออาหารทำให้ทานโปรตีนจากอาหารปกติในชีวิตประจำวันได้น้อยลง โปรตีนเชคก็เลยเป็นทางเลือกที่ดีมากๆค่ะ เพราะมันทานง่าย ย่อยง่าย ช่วยให้ท่านได้รับโปรตีนครบถ้วนเพื่อรักษามวลกล้ามเนื้อ และความแข็งแรงของร่างกายไว้ได้นานขึ้นค่ะ
การดูแลผู้สูงอายุด้วยโปรตีนเชคนี่เป็นมุมที่น่าสนใจมากๆเลยครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าฟังมาถึงตรงนี้แล้ว อยากลองบ้าง แต่แบบว่าไม่อยากซื้อแบบสำเร็จรูปตลอดไป อยากลองทำกินเองที่บ้านดูบ้าง มันจะยากไหมอะครับ เราต้องเตรียมอะไรยุ่งยากหรือเปล่า
ข้อมูลเขาบอกว่าทำได้ไม่ยากเลยค่ะ แล้วก็เป็นทางเลือกที่ดีด้วยซ้ำนะ ถ้าเราอยากจะควบคุมส่วนผสมเอง อยากใส่อะไรไม่ใส่อะไรเอง หลักๆ เลยก็แค่ต้องมีผงโปรตีนเป็นเบสพื้นฐานไว้ก่อน จะเลือกเป็นแบบจากพืชหรือจากสัตว์ อันนี้ก็แล้วแต่เราเลือกเลยค่ะ จากนั้นก็โอ้โหสร้างสรรค์ได้เต็มที่เลยค่ะ อยากได้รสชาติแบบไหน อยากเพิ่มคุณค่าทางอาหารด้านไหน ก็ใส่เพิ่มเข้าไปได้เลย อาจจะเอาไปปั่นรวมกับผลไม้ที่เราชอบ อย่างกล้วย มะม่วง สตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ อะไรก็ได้ ก็จะได้รสชาติหวานๆ เปรี้ยวๆ แบบธรรมชาติ แล้วก็ได้วิตามินเพิ่มขึ้นด้วย หรือถ้าชอบแนวเข้มข้นหน่อย อาจจะใส่ผงโกโก้แบบไม่หวาน นมอัลมอนด์ โยเกิร์ต หรือจะเติมพวกถั่วต่างๆ เช่นอัลมอนด์ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ วอลนัท เข้าไปก็จะได้ไขมันดี เกลือแร่ แล้วก็มีไฟเบอร์เพิ่มเข้ามาอีกค่ะ อร่อยไปอีกแบบ
ฟังดูเหมือนทำสมูทตี้กินเองเลยนะครับ แค่มีผงโปรตีนเป็นส่วนประกอบหลัก ได้ลองทำสูตรของตัวเองไปเรื่อยๆ ก็น่าจะไม่น่าเบื่อดีนะครับ
ใช่เลยค่ะ ช่วยให้การดื่มโปรตีนเชคไม่จำเจ แล้วก็ได้สารอาหารที่หลากหลายมากขึ้นด้วยค่ะ
มาถึงคำถามยอดฮิตเลยครับ อันนี้ผมว่าหลายคนสงสัยกันแน่ๆ คือดื่มตอนไหนดีที่สุดครับ ถึงจะได้ประโยชน์สูงสุดจากมัน
คำแนะนำที่ค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ จากแหล่งข้อมูลที่เรามีคือตอนเช้าค่ะ หรือดื่มเป็นมื้อเช้าไปเลย อันนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดค่ะ
อ้าวทำไมถึงเป็นตอนเช้าล่ะครับ ไม่ใช่หลังออกกำลังกายหรือครับ ที่คนนิยมกัน
หลังออกกำลังกายก็เป็นช่วงเวลาที่ดีค่ะ โดยเฉพาะสำหรับคนที่เน้นสร้างกล้ามเนื้อมากๆ แต่ถ้ามองในภาพรวมสำหรับคนทั่วไป หรือคนที่ต้องการประโยชน์ด้านการคุมหิว คุมน้ำหนัก ให้พลังงานตลอดวันเนี่ย ตอนเช้าถือว่าดีที่สุดค่ะ เหตุผลหลักๆ เลยก็คือตลอดทั้งคืนที่เรานอนหลับ ร่างกายเราเหมือนอยู่ในภาวะอดอาหารมานาน พอตื่นเช้าขึ้นมา การเริ่มต้นวันด้วยโปรตีนเนี่ย มันจะช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีกว่า ช่วยควบคุมความหิวทำให้เรารู้สึกอิ่มได้นานขึ้น มันก็จะช่วยลดโอกาสที่เราจะไปหาของหวานหรือขนมกินเล่นในช่วงสายๆหรือก่อนเที่ยงได้เยอะเลยค่ะ นอกจากนี้ก็อย่างที่คุยกันไป มันให้พลังงานทำให้รู้สึกตื่นตัว พร้อมสำหรับกิจกรรมต่างๆ ตลอดวัน เรื่องโดปามีนนั่นแหละค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือมันเตรียมง่ายมาก เร็วมาก เหมาะกับไลฟ์สไตล์ตอนเช้าๆที่ส่วนใหญ่มักจะเร่งรีบกันอยู่แล้วค่ะ
เออ จริงด้วยครับ สมเหตุสมผลมากเลย เริ่มต้นวันดีๆ มีพลังคุมหิวได้ดีด้วย แล้วเรื่องปริมาณล่ะครับ ควรกินมากน้อยแค่ไหนดี มีสูตรคำนวณตายตัวเลยไหม หรือว่าแล้วแต่คนเลย
อันนี้แล้วแต่คนเลยค่ะ ปริมาณที่เหมาะสมจริง ๆ มันจะแตกต่างกันไปตามไลฟ์สไตล์ เพศ วัย แล้วก็เป้าหมายของแต่ละคนเลยนะคะ แต่ว่าข้อมูลเขาก็ให้คำแนะนำคร่าวๆเป็นแนวทางไว้ให้ค่ะ โดยคิดจากน้ำหนักตัวเป็นกิโลกรัมนะคะ อย่างผู้ใหญ่ทั่วไปที่อาจจะไม่ได้ออกกำลังกายหนักอะไรมาก ก็ต้องการโปรตีนประมาณ 0.8 กรัม ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมต่อวันค่ะ เช่น ถ้าหนัก 60 กิโลก็ต้องการโปรตีนรวมๆประมาณ 48 กรัมต่อวันค่ะ ถ้าเป็นมนุษย์ออฟฟิศที่อาจจะมีการเคลื่อนไหว ขยับตัวบ้าง หรือมีออกกำลังกายเบาๆ อาจจะต้องการเพิ่มขึ้นมานิดหน่อย เป็นสัก 0.8 ถึง 1.0 กรัม ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมต่อวันค่ะ แต่ถ้าเป็นชาวฟิตเนส หรือนักกีฬา กลุ่มนี้ต้องการสูงสุดเลยค่ะ อยู่ที่ประมาณ 1.1 ถึง 1.4 กรัม ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมต่อวัน อันนี้เพื่อการซ่อมแซมและสร้างกล้ามเนื้อโดยเฉพาะ แล้วก็สำหรับผู้สูงอายุ แนะนำที่ประมาณ 1.0 ถึง 1.2 กรัม ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมต่อวันค่ะ เพื่อช่วยชะลอการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อตามวัย
ตัวเลขพวกนี้ที่ว่ามาเนี่ยหมายถึงปริมาณโปรตีนที่ควรจะได้จากโปรตีนเชคแก้วเดียวเลย หรือว่ามันคือปริมาณโปรตีนรวมๆจากอาหารทั้งหมดในวันนั้นครับ
คำถามนี้สำคัญมากเลยค่ะ ขอบคุณที่ถามนะคะ ตัวเลขเหล่านี้คือปริมาณโปรตีนรวมทั้งหมดนะคะ ที่ร่างกายควรจะได้รับต่อวัน จากทุกแหล่งอาหารเลยค่ะ ไม่ใช่แค่จากโปรตีนเชคอย่างเดียวนะ โปรตีนเชคเนี่ยมันเป็นเพียงตัวช่วยเสริมค่ะ เป็นทางเลือกที่สะดวกที่จะช่วยให้เราไปถึงเป้าหมายโปรตีนรวม ที่ร่างกายต้องการในแต่ละวันได้ง่ายขึ้นเท่านั้นเอง เรายังต้องคำนึงถึงโปรตีนที่เราได้รับจากอาหารมื้อหลักอื่น ๆ ด้วย เช่น จากเนื้อสัตว์ ปลา ไข่ เต้าหู้ ถั่วต่างๆ ธัญพืช นม โยเกิร์ต อะไรพวกนี้ค่ะ
ชัดเจนเลยครับ คือใช้เสริมไม่ใช่ใช้แทนอาหารหลักทั้งหมดเนาะ ทีนี้ฟังดูเหมือนมีแต่ข้อดีมาตลอดเลย แต่เหรียญมันก็ต้องมีสองด้านเสมอใช่ไหมครับ มีข้อควรระวังหรือว่าผลข้างเคียงอะไร ที่เราต้องใส่ใจเป็นพิเศษไหมครับสำหรับการกินโปรตีนเชคเนี่ย
มีประเด็นที่ต้องระมัดระวังอยู่เหมือนกันค่ะ แม้ว่าจะมีประโยชน์เยอะแยะ แต่การบริโภคที่มันมากเกินไป หรือการเลือกชนิดที่ไม่เหมาะสมกับร่างกายตัวเอง ก็อาจจะเกิดปัญหาตามมาได้เหมือนกัน ข้อควรระวังหลักๆ ที่ข้อมูลเขาระบุไว้ก็มีนะคะ อย่างแรกเลยคือปัญหาเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารค่ะ อันนี้อาจจะพบบ่อยในบางคนนะคะ อาจจะมีอาการท้องอืดแน่นท้อง มีแก๊สในท้องเยอะ หรือบางคนอาจจะถึงขั้นท้องเสียหรือเป็นตะคริวที่ท้องได้เลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในคนที่มีภาวะที่เรียกว่าแพ้น้ำตาลแลคโตส lactose intolerance นะคะ คือย่อยน้ำตาลในนมไม่ได้ แต่ดันไปเลือกดื่มโปรตีนเชคที่ทำมาจากนมวัว อย่างพวกเวย์หรือเคซีน ก็อาจจะเจอปัญหาเหล่านี้ได้ง่ายมากๆ ถ้าใครรู้ตัวว่ามีภาวะนี้นะคะ ก็ควรจะหลีกเลี่ยงหรือหันไปเลือกโปรตีนที่มาจากพืชแทน ก็จะช่วยลดปัญหานี้ไปได้เยอะเลยค่ะ
อ๋อ คือคนที่ปกติกินนมวัวแล้วท้องเสียท้องอืด ก็ต้องระวังโปรตีนเชคที่ทำจากนมด้วยสินะครับ กลุ่มเดียวกันเลย
ใช่เลยค่ะ กลุ่มเดียวกันเลย อย่างที่สองนะคะ คือเรื่องอาการแพ้ค่ะ นอกจากการแพ้แลคโตสแล้ว ตัวโปรตีนจากนมวัวเองเนี่ยก็ถือเป็นสารก่อภูมิแพ้สำหรับบางคนได้เหมือนกันนะคะ อาจจะกระตุ้นให้เกิดอาการแพ้ได้ เช่น มีผื่นคันขึ้นตามตัว ผิวหนังบวมแดง หรือบางคนอาจจะมีอาการทางระบบหายใจ เช่น มีน้ำมูกไหล คัดจมูก จามได้ค่ะ ถ้าสงสัยว่าตัวเองอาจจะแพ้ ควรหยุดกินทันที แล้วก็ลองปรึกษาคุณหมอดูนะคะ และสุดท้ายค่ะ คือความกังวลเกี่ยวกับเรื่องสารปนเปื้อน อันนี้เป็นประเด็นที่เคยมีการพูดถึงกันอยู่บ้างเหมือนกันนะคะ คือมีการศึกษาที่เขาสุ่มตรวจผงโปรตีนที่ขายกันในท้องตลาด แล้วก็เคยมีการตรวจพบการปนเปื้อนของพวกโลหะหนัก เช่น สารหนู ตะกั่ว ปรอท หรือสารอื่น ๆ ที่ไม่ควรจะมี ในผงโปรตีนบางยี่ห้อ อันตรายร้ายแรงในทันทีนะคะ แต่การที่เราบริโภคสะสมเข้าไปนานๆ มันก็อาจจะไม่เป็นผลดีต่อสุขภาพในระยะยาวได้เหมือนกัน ดังนั้นข้อมูลเขาก็เลยแนะนำว่า ควรจะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์จากยี่ห้อที่น่าเชื่อถือหน่อย มีมาตรฐานการผลิตที่ดี แล้วก็บริโภคในปริมาณที่เหมาะสมไม่มากจนเกินความจำเป็น ก็จะช่วยลดความเสี่ยงในส่วนนี้ลงไปได้ค่ะ
สรุปคือต้องเลือกให้เหมาะกับสภาพร่างกายเราด้วย แพ้นมไหมกินในปริมาณที่พอดีพอดี ไม่ใช่กินเยอะเกินไป แล้วก็พยายามเลือกยี่ห้อที่ดูน่าเชื่อถือ มีมาตรฐานหน่อย
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นข้อควรระวังง่ายๆ เพื่อให้เราได้ประโยชน์สูงสุดจากมัน โดยไม่มีผลเสียตามมาค่ะ
โอเคครับ เยี่ยมเลย ฟังมาทั้งหมดนี่ถ้าให้สรุปแบบรวบรัดกระชับชับเลยว่า แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่ายังไง ก็คือโปรตีนเชคเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนเครื่องมือเสริมตัวหนึ่ง ที่ช่วยเติมโปรตีนกับร่างกายเรา โดยเฉพาะกับคนที่อาจจะต้องการโปรตีนมากกว่าคนทั่วไป หรือมีข้อจำกัดเรื่องเวลา ประโยชน์เด่นๆของมันก็มีเรื่องช่วยคุมหิวทำให้อิ่มนานขึ้น สนับสนุนเรื่องการควบคุมน้ำหนัก ช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อ แล้วก็ให้พลังงานกับร่างกาย เหมาะกับทั้งคนทำงานทั่วไป คนที่รักสุขภาพ ออกกำลังกาย แล้วก็ยังเป็นตัวช่วยที่สำคัญมากๆสำหรับผู้สูงอายุด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็สิ่งสำคัญที่เราได้คุยกันไปวันนี้ก็คือ 1. การเลือกประเภทให้ถูกกับเรานะคะ ว่าจะเอาจากพืชหรือจากสัตว์ดี 2. คือการกินในปริมาณที่พอดีกับความต้องการจริง ๆ ของร่างกายเรา ไม่ใช่กินตามกระแสหรือกินเยอะเกินไป 3. คือการเลือกช่วงเวลาที่เหมาะสม อย่างตอนเช้าที่ข้อมูลแนะนำก็น่าสนใจมาก แล้วก็สุดท้ายคือต้องตระหนักถึงข้อควรระวังต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ การทำกินเองก็เป็นทางเลือกที่ดี ปรับเปลี่ยนได้หลากหลาย แต่ถ้าเราเลือกแบบสำเร็จรูป การมองหาแบรนด์ที่มีคุณภาพ มีมาตรฐานการผลิตที่น่าเชื่อถือ ก็น่าจะช่วยให้เรามั่นใจในสิ่งที่เรากินเข้าไปได้มากขึ้นค่ะ
ยอดเยี่ยมเลยครับ วันนี้ได้ข้อมูลครบถ้วนชัดเจนมากๆเลยครับ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับ ผมมีคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ทุกฝั่งทุกท่าน ลองเก็บไปคิดต่อยอดกันเล่นๆดูนะครับ นอกเหนือจากการพึ่งพาโปรตีนเชคแล้วเนี่ย มีวิธีไหนอีกบ้างที่เราจะสามารถเพิ่มโปรตีนในมื้ออาหารหลักๆ ประจำวันของเราได้อย่างสร้างสรรค์ แล้วก็ง่าย ๆ บ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเตรียมอาหารมากนัก ลองหาไอเดียใหม่ๆ มาปรับใช้กันดูนะครับ เพื่อสุขภาพที่ดีของเราในระยะยาวครับ